เราก็จะแตกใบใหม่เร็วมากภายในอาทิตย์2อาทิตย์อะเพื่อนๆจะเห็นน้องแตกเลยเพื่อนดูกระถางนี้ค่ะนี่เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะแต่ข้างๆเนี่ยเอ้า ทำไมบอนสีแม่ก้อยมีหูอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้แม่ก้อยได้อะไรมาปลูกเนาะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ ถ้าท่านไหนทราบนะคะบอนสี มีหูแบบนี้ด้วยฉีดพ่นเลยค่ะ นี่กระถางนี้แม่ก้อยเอฟมาแบบเป็นหัวเนี่ยแม่ก้อยก็ปลูกรวมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆทำแล้วเห็นผลจริงค่ะสูตรนี้นะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีค่ะแม่ก้อยขาหนูซื้อบอนสีมาหนูไป F บอนสีมานะคะบอนสีมีอาการแบบเหี่ยวๆนะคะ ไม่สวยไม่สดใสเลยค่ะแม่ก้อยเลี้ยงไปแล้วไม่เห็นจะโตเลย แถมบอนสีนะคะ ยังมีอาการใบช้ำใบเน่า ใบจุดใบด่าง ใบแหว่งนะคะ ใบหงิกใบงอ แก้ปัญหาทุกอย่างง่าย ๆนะคะ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
ใครไปเอฟต้นไม้มาแล้วนะคะอยากให้น้องสดชื่นนะคะพร้อมปลูกค่ะแม่ก้อยขาทำยังไงคะหรือปลูกบอนสีไปแล้วเนาะเห็นจะโตเลยมีลักษณะทรงๆนะคะขั้นแรกนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อมาเนาะแบบเขามีกระถางเดิมนะคะแนะนำให้เปลี่ยนกระถางคือเปลี่ยนดินในกระถางอะค่ะเพื่อนๆจ๋าคือปลูกใหม่เลยค่ะขยายจากไซส์เดิมเนาะมาลงไซส์ใหม่เลยค่ะเพื่อนๆคือเปลี่ยนดินในกระถางค่ะน้องบอนสีจะโตแล้วก็สดชื่นมากๆเขาได้รับสารอาหารใหม่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ซื้อบอนสีนะคะเป็นหัวๆนี้นะคะเนี่ย ปลูกบอนสีเป็นหัวๆนะคะแม่ก้อยขาน้องไม่แทงใบใหม่เลยนะคะเพื่อนๆก็ยกหัวน้องบอนสีออกมาเลยค่ะแล้วก็บั้งผ่านะคะผ่ารอบๆนะคะผ่าไม่ให้ขาดนะคะเพื่อนๆน้องบอนสีไปปั๊บนะคะน้องบอนสีก็จะแบบตกใจนะคะแล้วก็จะแทงใบใหม่ได้เร็วมากๆนี่แม่ก้อยก็บั้งคือผ่ารอบๆค่ะหัวน้องบอนสีเป็นกลมๆเนาะเพื่อนๆก็เอามีดผ่าลงไปรอบๆรอบๆนะคะเหมือนผ่าแอปเปิลผ่าฝรั่งเลยค่ะนี่กับผลงานค่ะเพื่อนๆนี่ หัวนี้เหมือนกันแม่ก้อยเอฟมาแบบเป็นหัวแม่ก้อยก็บ้างเหมือนกันนี่เพื่อนๆดูโอ้โห รากแตกทะลุถุงทะลุดินกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆพร้อมแบบว่าพร้อมแทงแบบแทงลูกขึ้นมาเนี่ยรอบๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเอามีดบั้งรอบๆหัวน้องบอนสีนะคะให้น้องเจ็บอะค่ะเพื่อนๆน้องก็จะแทงใบใหม่ได้ดีมากๆที่เพื่อนๆไปเอฟต้นไม้มาเนาะเนี่ยเราก็หาจานหาชามหาถาดรองน้ำไว้แบบนี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ใช้สิ่งนี้เลยค่ะง่ายๆเลยนะคะฟื้นฟูน้องให้สดชื่นเร็วๆค่ะดื่มชูกำลังค่ะง่ายๆอย่างนี้เลยเพื่อนหลายท่านถามแม่ก้อยมาเยอะนี่
ราดไปเลยค่ะหนึ่งฝาค่ะเพื่อนๆค่ะรอบๆอย่างนี้เลย
แบบเป็นหัวค่ะแม่ก้อยหลังจากที่เพื่อนๆผ่าแล้วก็ใช้จานใช้ชามรองน้ำเช่นกันค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยก็ใช้สิ่งนี้เช่นกันนี่ไม่ต้องกังวลนะคะ เห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆรากทะลุถุงเลยค่ะ อีกฝาหนึ่งแม่ก้อยก็ใส่ตรงนี้แม่ก้อยก็บ้างเช่นกันค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนๆดูผลงาน
คือเพื่อนๆซื้อบอนสีเป็นหัวมาแล้วหรือแบบ ซื้อบอนสีแบบเป็นจอมนะ วิธีนี้ก็ใช้ได้นะคะ แบบจอมก็ใช้ได้แบบจอมก็จะมีแค่ครึ่งเนาะเพื่อนๆก็บั้งรอบๆค่ะ ให้น้องขาดนิดเดียวนะคะ ขาดรอบๆเนี่ยบ้างอย่างนี้บ้างตามมือแม่ก้อยอย่างนี้แล้วก็ฝังลงดินเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้การแตกใบแตกยอดใหม่อย่างนี้นะคะแล้วก็ใบไหนเหลืองใบไหนโทรมนะคะ เพื่อนๆเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะพอเราเด็ดทิ้งปุ๊บก็จะกระตุ้นให้หัวบอนสีค่ะเขาแทงใบใหม่มาเร็วมากๆสำหรับกระถางนี้นะคะแม่ก้อยยังไม่ปลูกนะคะ น้องบอนสีนะคะ นี่ขอขอบคุณน้องปอลี่นะคะท่านอยู่บ้านเดียวกับแม่ก้อยค่ะ ท่านขุดแล้วก็ถอนบอนสีมาให้แม่ก้อยนะคะ เพราะว่าบอนสีของน้องปอลี่ค่ะใหญ่มากนี่เลยมาให้แม่ก้อยนะคะ แล้วก็เป็นอโกนีมาด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋ามาแล้วก็จะเป็นดินอย่างนี้นะทำยังไงคะแม่ก้อยคะยังไม่ปลูกวันนี้เนาะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลค่ะอยากให้เขาเหี่ยวนะคะ อยากให้สวยเสมอใส่น้ำลงไปนะคะเป็นน้ำสะอาดหรือน้ำซับข้าวได้เลยนะคะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ก้นๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมก้นๆนิดๆเนาะทำแบบนี้ค่ะพรุ่งนี้เราค่อยปลูกกันค่ะแล้วก็ใส่ลงไปหนึ่งฝาเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปหนึ่งฝาอย่างนี้ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเขาจะมีวิตามิน B สูงค่ะ จะกระตุ้นการแตกรากแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้พืชผักของเราค่ะ ยังสดชื่นนะคะ แล้วก็สวยอยู่เสมอค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโต ระเบิดให้บอนสีสีสวยแข็งแรงดี แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆวัสดุอุปกรณ์หลักนะคะ หัวใจของงานค่ะจืด1กล่องค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะยาล้างจานค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะกะปิค่ะ และก็กระเทียมเลยค่ะ มีสารซัลเฟอร์ และมีกำมะถันนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆเลย และไข่หนึ่งฟองกระเทียมนะคะ 3-4 กีบค่ะได้เลยค่ะ
ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติเทียมนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่าเราเลี้ยงน้องบอนสีเนาะเพื่อนๆเลี้ยงเขาไว้กึ่งน้ำอะค่ะเพื่อนๆบางทีน้องจะมีอาการเชื้อรานิดๆนะคะเราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะ กำจัดหอยทากกำจัดไรแดงนะคะ ในบอนสีนะคะจัดหนอนบุ้งหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนๆไข่หนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆและ แคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะเพื่อนๆจ๋า ระเบิดรากทำให้ต้นอวบแข็งแรง ใบใหญ่ใบเด้งใบเยอะค่ะเพื่อนๆสองฝานะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ รากระเบิดหัวน้องบอนสีค่ะบอนสีสวยงาม แข็งแรงต้นอวบโตเร็วค่ะ บอนสีทำไมไม่โตสักทีคะแม่ก้อยคือหัวน้องบอนสีค่ะเขาไม่แตกรากฝอยใหม่ค่ะเนี่ยสิ่งนี้เลยค่ะ จะกระตุ้นการแตกรากฝอยของหัวบอนสีได้เป็นอย่างดีค่ะบอนสีหัวใหญ่จ้ะใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนค่ะ สารไตรโคซานแบบง่ายๆฟอสฟอรัสสูงนะคะกะปิเลยค่ะ ระเบิดรากระเบิดหัวน้องบอนสีแบบง่ายๆยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดหอยทากได้ด้วยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ
นมจืด1กล่องนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักนะคะ ใบเร่งยอดนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงดีจ้าเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกผักกินใบนะผักกินใบมีอาการแบบขมๆนะคะไม่หวานไม่กรอบค่ะแม่ก้อยสิ่งนี้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลแบบธรรมชาตินะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ1กล่องนะคะ วีกะปิเลย หาสูตรเร่งรากแบบง่ายๆค่ะแม่ก้อยขาสูตรนี้เลยค่ะน้ำยาล้างจานนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดหอยทากใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆขา2ช้อนนะคะหอยทากที่ระบาดเยอะมากในกระถางน้องบอนสีนะน้ำยาล้างจานเลยค่ะช่วยเพื่อนๆได้นะคะโดยเฉพาะน้ำยาล้างจานเนาะเขามีส่วนผสมของเลมอนเนาะมะนาวอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่กดเปรี้ยวๆนิดๆนะคะบำรุงพืชผักได้ด้วยนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะแล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะทุก3วันหรือสัปดาห์ละครั้งนะคะสำหรับกรณีนะคะมีมดมีหนอนมีเพลี้ยนะคะมารบกวนนะคะฉีดพ่น
ค่ะ ซับ
ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเน้นไปที่ใต้ใบนะคะมีน้ำซาวข้าวนะคะใส่น้ำซาวข้าวลงไปได้นะเพื่อนๆไม่มีนะคะสามารถใช้น้ำสะอาดธรรมดาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยนะคะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะคะ
นะคะ มานะคะ
ใช้นะคะครึ่งแก้วนะคะอยู่ที่100 มลนะคะเพื่อนๆนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงครบจบในสูตรเดียวทำให้น้องบอนสีค่ะใบใหญ่ใบดกนะคะแข็งแรงดีค่ะเพื่อนๆใบเงางามสวยเลยค่ะเพราะมีส่วนผสมของนมเลยค่ะสูตรนี้เลยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆว้าวนี่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมน้องไม่โตเนาะ ไม่โตแบบไหนคะแม่ก้อยคือเพื่อนๆถ้าปลูกเป็นหัวนะถ้าเพื่อนๆไม่บั้งไม่ผ่านะคือเป็นเดือนก็อยู่เป็นเดือนค่ะคือไม่แตกใบแตกยอดเลยนะเพราะแม่ก้อยบั้งไปแล้วเนาะโอ้บั้งรอบๆหัวค่ะเขาจะเรียกว่าเป็นวิธีแบบผ่าฝากค่ะเพื่อนๆดูนี่จากหัวเดียวแตกเป็นพุ่มเนี่ยแตกข้างไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสีสวยเงางามนะคะเร่งการแตกรากได้เป็นอย่างดีแม่ก้อยขาบอนสีไม่โตเลยท้อใจแล้วนี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยนี่จากผ่าเป็นชิ้นๆค่ะผ่าน้องบอนสีเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยแม่ก้อยก็มาแยกปลูกแล้วนะพอเปลี่ยนกระถางปุ๊บน้องก็จะโตดีค่ะเพื่อนๆแข็งแรงนะคะเนี่ยกิ่งก้านก็ดีค่ะเพื่อนๆจ๋าพ่นเลย ผ่าบอนสีค่ะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยผ่าบอนสีจากหัวเนาะนี่ ผ่าตั้งแต่วันที่29ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่วันนี้ก็ได้ปลูก7วันแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้รากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แม่ก้อยปลูกจากขุยมะพร้าวนะคะที่แช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเพื่อนๆโอ้มีรากเนี่ยแม่ก้อยดึงออกมาเพื่อนๆจ๋า รากนี่ทะลุกล่องเลยนะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นค่ะฉีดพ่นเบาๆแค่นี้ค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นแค่นี้แหละแล้วก็ปิดเหมือนเดิมค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อรานะคือป้องกันอาการคือเพื่อนหลายท่านบอกแม่ก้อยขาผ่าบอนสีไปแล้วมีอาการขึ้นรานะคะถ้าเขาเน่ามากๆนะคะเน่าจนเละนะคะเพื่อนๆนำชิ้นนั้นนะคะไปฝังในกระถางอื่นได้เลยนะคะกระถางต้นไม้ใหญ่นะแต่ต้องมีใบบางๆนะคะก็คือมีลุ้นว่าน้องอาจจะแทงตอนไหนก็ได้นะคะคืออย่าเอาเชื้อไว้ในกล่องค่ะแล้วเราก็ใช้สูตรนี้ค่ะฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะแต่ละแม่กุสุมาค่ะ ฉีดพ่นเลยโอ้หอยทากค่ะเพื่อนๆดูน้องมีความสามารถนะถ้าน้องระบาดมากๆนะคะคือจะกัดแบบกัดลำต้นน้องบอนสีของเพื่อนๆอ่ะแบบไม่เหลือเลยนะแล้วเพื่อนๆจะสงสัยเอ้าทำไมบอนสีของเราใบแหว่งๆนะคะเพื่อนๆจ๋าใช้สูตรนี้เลยค่ะเห็นไหม โอ้เยอะจริงเยอะจริง เน้นๆเลยนะคะเน้นๆไปที่กออย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยไม่เห็นก็ฉีดเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่แต่ละแม่กุสุมาต้นใหญ่ของแม่ก้อยโอ้สีสดดีค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นไปที่ก้านนะคะเน้นให้ก้านแข็งแรงนะคะเจอลมไม่สะทกสะท้านค่ะฉีดเน้นไปที่ก้านอย่างนี้นะคะวิธีนะคะเพื่อนๆเน้นไปที่ก้านเลย บนใบนะคะใต้ใบนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ อ้าวฮกหลงแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โหนี่ก็ผ่าเช่นกันค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนแรกก็มีหัวเดียวละค่ะเนี่ยพอเราผ่าเนาะโอ้โหแล้วก็ กัดสีไวด้วยเพื่อนๆดูเนี่ยโอ้เนี่ยมีติ่งขาวเยอะกันอย่างนี้เลย ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพ่นให้ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆบนใบใต้ใบนะคะเน้นๆไปที่ก้านค่ะอยากให้ก้านแข็งแรงอีเหนาค่ะโอ้โหกัดสีดีอยู่ค่ะแต่ เพื่อนเจอหอยทากโอ้เยอะค่ะเยอะจริงเพื่อนขอบกระถางนี่ยิ่งเพียบเลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆกระถางนี้นะคะมาจากจอมนะคะก็จะแบนๆเนาะเพื่อนๆก็เป็นจอมเนาะเพื่อนๆก็บั้งรอบๆเลยค่ะรอบๆเลยเป็นวงกลมเลยเราก็จะแตกใบใหม่เร็วมากภายในอาทิตย์2อาทิตย์อะเพื่อนๆจะเห็นน้องแตกเลยอะนี่ก็เหมือนกันนี่ก็จากจอมค่ะวัวแดงแดงวัวค่ะแล้วก็บั้งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆว้าวนกค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แทงหลอดใหม่ด้วยฉีดพ่นเลยค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะแม่ก้อยคะบอนสีต้นเล็กๆอ่อนๆนะคะใช้ได้ไหมคะใช้ได้เลยนะคะสูตรนี้อ่อนโยนค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนี่น้องน่ารักมากนี่ ปลูกจากผ่าบอนสีเป็นหัวๆเหมือนกันค่ะแม่ก้อยก็เปลี่ยนกระถางเลยเนี่ยใบน้องก็ดีดเด้งอย่างนี้เลยค่ะจากผ่าเช่นกันค่ะเป็นหัวๆก็ใช้สูตรนี้เลยนี่แตกรากตึมทะลุถุงทะลุกระถางค่ะเป็นซิงโกเนียมพิงค์สปอร์ตค่ะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลย บนใบใต้ใบทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆในบ้านก็มีค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยนะคะปูนออมต่างๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนี่กระถางนี้นะคะเป็นพัดโบกค่ะพัดโบกนี่ก็เป็นตระกูลเดียวกับคือมาลูมิน่านะคะตระกูลเดียวกับเสน่ห์จันทร์นะคะแต่เขาเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ปลูกไว้ในน้ำนะคะหรือจะปลูกลงดินแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ปลูกในน้ำจะดีค่ะคือน้องลงน้ำได้ปลูกเหมือนบัวเลยค่ะเพื่อนๆแล้วน้องก็จะมีลายสวยด้วยนะคะโอ้เขามีความเหมือนมิ้นท์นะคะเหมือนสีเลมอนเลยค่ะเพื่อนๆสวยเนาะ นี่เราใช้อัตราส่วนนี้นะคะผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์แม่ก้อยค่ะโอ้น้องแบบ <laughs> น้องกลายด่างค่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆดูเนี่ยเริ่มแบบดูตามขอบใบนะเนี่ยคือจะแตกเหลืองกันอย่างนี้เลยแตกด่างกันอย่างนี้เลยค่ะโอ้นี่ก็ด่างค่ะ ลารู้สูตรนี้เลยค่ะลงเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดงเสน่ห์จันทร์แม่ก้อยเพิ่งปลูกไปค่ะเพื่อนๆโอ้แตกใบแตกยอดใหม่แล้วค่ะกำลังมาแรงนะคะเพื่อนๆจ๋าเสน่ห์จันทร์นี่หามาปลูกกันนะราคานี่โอ้โหเริ่มดีแล้วค่ะเริ่มแรงแล้ว ผักกินใบแม่ก้อยงามมากๆเคลค่ะ เพื่อนท่านไหนปลูกเคลไปแล้ว เคลขมใบแข็งนะใช้สูตรนี้เลยนะคะ นี่เพื่อนๆโอ้เคลแม่ก้อยแตกใบแตกยอดดีมากๆกำจัดราน้ำค้างแบบง่ายๆนะคะ ขอสูตรกำจัดเชื้อราแบบง่ายๆค่ะแม่ก้อย นี่มีสูตรผสมของกระเทียมนะคะ เพื่อนๆจ๋าโอ้เคลแม่ก้อยใบใหญ่มากแม่ก้อยปลูกใส่เข่งไว้เลยค่ะเขาก็จะอายุยืนค่ะ เนี่ย2 ปีเพื่อนๆก็ได้กินตลอดเลยแม่ก้อยกินกับแหนมเนืองนะคะ ผัดกับคะน้าหมูกรอบค่ะเพื่อนๆอร่อยจ้าไม่ขมนะคะ สูตรนี้เลยนี่นะคะอโกนิมาก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า กัดสีให้แดงสวยแบบง่ายๆเลยค่ะแก้วน้ำมาแก้วสารพัดนึกนะคะ สูตรนี้ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆพบค่ะเพื่อนๆจ๋าลาเลย โอ้ สวยมาก รถฉีดพ่นนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ฮกหลงค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เปลี่ยนกระถางนะคะ น้องก็จะแตกกอแตกหน่อดีค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะใส่จานรองน้ำไว้ด้วยนะคะ ว้าวแทงใบใหม่แล้วค่ะมิ่งมงคลค่ะเพื่อนๆสวยมากร่อนทองสวยมากค่ะ เพื่อนท่านไหนนะคะรักกุหลาบไม่ควรพลาดเลยค่ะเร่งดอกกุหลาบได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแทงใบแทงยอดตลอด ว้าวบอนดำแบ็คเมจิกค่ะนี่แม่ก็ปลูกไว้ในน้ำเพื่อนๆดูตอนนั้นไม่มีไหลนะแป๊บเดียวค่ะโอ้ไม่พออาทิตย์2 อาทิตย์หรอกค่ะเพื่อนๆเนี่ยดู ไหลขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ดีมากเลยปลูกแบบในน้ำนะคะแล้วก็ปลูกลงดินค่ะนี่แบ็คใบใหญ่ๆสีม่วงๆดำมีเสน่ห์มากๆค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้กระถางเล็กๆก็แตกดีค่ะเพื่อนจ๋านี่ใช้เทคนิคแบบแม่ก้อยเลยแบบโอ้โหนี่ดูเพื่อนๆจ๋าต้นเล็กต้นใหญ่โตเร็วแข็งแรงสวยกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เคล็ดลับง่ายๆบอนสีโตเร็วไม่ต้องรอนานนะคะเพื่อนๆมีโอกาสนะคะนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งาม ใช้สูตรนี้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่รักการปลูกนะคะ มีต้นไม้พืชผักมีน้องบอนสีสวยๆกันทุกคนเลยนะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน